ขั้นตอนที่สองเราจะมาทำผังบัญชีกันนะคะ มาที่บัญชี เลือกฐานข้อมูล แก้ไขผังบัญชีค่ะ กดเพิ่มค่ะ ใส่รหัสบัญชี ใส่ชื่อบัญชีค่ะ ใส่หมวดบัญชี A ค่ะ คือหมวดสินทรัพย์ จากนั้นกดบันทึกได้เลยค่ะ แล้วเราก็บันทึกตัวต่อไปนะคะ ทุนใน A อยู่ในหมวด C ค่ะ หมวดทุน จากนั้นก็กดบันทึกได้เลยค่ะ นี่ก็เป็นการทำผังบัญชีนะคะ